ใครที่เข้ามาแล้วกดถูกใจกดไลค์สดให้ผมด้วยนะครับนะ นะกดถูกใจไลฟ์สดนะครับนะ นี่ไง อย่าว่านะเพื่อนนะโรม่ากำลังเกลือไปจัดหน่อย ลองกำลังเกลือให้กูไปจัดไม่ละร้อย โดดไปดีขอทางท่วงเพื่อนนะอมสเปรย์ปัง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  เบื่อภาคโอ้อย่าเบื่อภาคเลยครับนะภาครักทุกคนนะครับผมรักทุกคนผมรักทุกคนนะครับเอาหัวใจน้อยๆไปนะครับนะหัวใจน้อยๆไปนะครับผม มาดิอันนี้ได้แน่นอนอันนี้ได้แน่นอนมาดิ คูณ10คูณ10คูณ10เฮ้ย อันนี้แหละมา รวยโอ้โหแม่งเอ้ยเฮีย อันนี้กูได้แน่นอนจึงจึงดึงดึงดึงดึงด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 ึง ดึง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 เบ็ดลอยให้ดูหน่อย ส้มมาหน่อยลองส้มมา ไอ้เหี้ยมีแต่ส้มแค่วแล้วครับเอา ขอเพลงด็อกแดกด็อกแดก ดึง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 โอ้โหบวกเฉยว่ะเย็ดเคโดนไป จ่ายแพงกว่าวันนี้ไอ้เหี้ยมา เข้าเลย ขอถังทองกันนะกูขอละ กูขอละเพื่อน ว้าวโห งมา เย้ วางแตกแยกทำอะไรยิ่งกับคนละร้อยครับ จัดไปเฮ้ยใจเย็น คนละ40ไปคนละ40ไป เว้ย ยิ้มออกแล้วกู มา ขอถึง 15,000 นะกู เปลี่ยนเกมเลย 15,000 เปลี่ยนเกมนะคนละ40นะครับ ดีครับสวัสดีครับ โดดไปโดดไป บิดลอยโดด กูขออะไรก็ได้ที่มันคูณ10นะ ตัวแพงๆหน่อยละกันนะ รอดเว้ยตามทุน ไอ้บัวมันเด็ด ดอกแดกดอกแดกเงินสดครับแจกเงินสด3รางวัลครับผม สุดเกินประหลาดมาก 15,000กู ขอถอนหน่อยแล้วกัน 15,000 15,000 บวก 26,000 ลบไป 15,000 เหลืออีก 10,000 เมื่อ กำไรมา ต้องเงินสดแล้ว 20K แจกนะครับแจก พอแล้วกูเลิกดีกว่า กูเลิกแล้วคนดูนะกูเลิกแล้วไอ้บัว เอาให้มันสุด เอาให้มันสุดไปเลย เอาให้มันสุดๆไป อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเข้าอีก เอาให้มันสุดๆไปนะครับคนดูนะกูบอกเลย ส้มก็ได้อะไรก็ได้กูอารมณ์ดีหมดนะครับตอนนี้แจกก็แจกไปเลยครับผมนะ กูเลิกแล้วกูเลิกแล้วพอแล้วกูลงไลฟ์หรือว่าได้อันนี้ก็ได้ อุ้ยไอ้บัวแม่งดีดว่ะเฮีย อันนี้มาแน่นอนครับดอกนี้มาแน่นอน ว้าว ขาดทุนได้วันเดียวเอาคืนดิเฮีย ต้องคาถานี้ไว้ดอกแดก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 เฮ้ยดอกแดกดอกแดกดอกแดกเฮ้ยดอกแดกดอกแดกดอกแดกเฮ้ย รอดตายกู เอาเรื่องมาบัวแม่งโดดเอาโดดอีกแล้วไอ้เหี้ย แจกเงินสดนะครับ3รางวัลนะครับผมนะ สุดจัดนะครับ เจอไฮไลท์เลยครับเจอไฮไลท์เลย เงินสด5คนเงินสด5คนก็ได้ครับนะเงินสด5คนนะครับเครดิตฟรีคนละ40นะครับผมนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ โอ้โห ยอมใจว่ะแม่ง เบ็ดเป็นโดดอะครับดูดิ สุดจัดกล้วยทอดเลยครับแม่งเอ้ยเอาเรื่องว่ะ โอ้โหต้องกระดาษนี้ ผมตอกแดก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 ไอ้เหี้ยมาดิไอ้ซัดแม่งมาโคตรดีครับบอกเลยสุดจัดประหลัดบอกนะครับ ขอบิดร้อยตามอีกสักกันขอบิดร้อยถึง 35,000 นะครับ 35,000 กูแจกนะครับ โอ้โหนึกว่าจะโดดติดต่อกันแม่ง impossible เฮ้ย เฮ้ย บอกมา 35K 35K เลิกครับเลิกเลยครับเลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เชื่อ